เอาละสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับทุกคนครับเดี๋ยววิดีโอนี้จะพาทุกคน เอ่อมันมีพ่วงอยู่พ่วงหนึ่งอะเอ้ากล้องหายไปไหนอีกเนี่ยมันมีพ่วงอยู่พ่วงหนึ่ง เออเฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโปรแกรมอัดผมเฮ้ยพ่วงอยู่พ่วงหนึ่งตรงบริเวณตรงนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปขโมยกันสักหน่อยเอาหน่อยนะ เอาหน่อยเอาหน่อยนะเอาหน่อยนะทุกผู้ชมเนาะไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยมันให้ไปส่งที่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย บื้อโอ้โห กองกองกอง อุ้ยมีไม้อยู่มีไม้อยู่ท่านผู้ชม โอ้โหขึ้นไหวเฉย ถ้าเป็นรถจริงอะไม่ไม่น่าไหวนะเนี่ย โอ้โห เออโอ้ติดเราติดไม้ว่ะท่านผู้ชม เราติดขอนไม้ว่ะ ชิบหายแล้วผมจะไปไงน่ะอ๋อนี่ไงมันจะรู้ได้ ตอนนี้เราอยู่กับรถดำนะครับทุกคน รถดำแดงแล้วกันนะครับผม อยู่ในเกม SnowRunner นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพารถดำไปส่งลูกค้าสักหน่อย เดี๋ยวนี้เอาไปเอาของไปส่งลูกค้าเนาะมันมีพ่วงอยู่พ่วงหนึ่งตรงนั้น พอดีเลยมีรถดำมาไปส่งให้ลูกค้าพอดีเลย เฮ้ยบีบดิลุงเออ โอ้น้ำน้ำน้ำท่านผู้ชมน้ำมันมีพ่วงอยู่พ่วงหนึ่งตรงบริเวณแถวๆนี้นะครับผม พ่วงอยู่ไหนครับพ่วง อ่านี่ไง คือมันให้เอาไปส่งไหนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูนะ อ๋อมันพังเหรอพ่วงพังเหรอ มันให้เอาพ่วงไปส่งไหนเนี่ยขออนุญาตดูหน่อยนะ ขออนุญาตดูละกันนะ แล้วมันดูยังไงวะเนี่ยอ่าโอเคก็คือต้องเอาอันนี้ใช่ไหมไป จากอ่าเอาพ่วงอันนี้แล้วก็ไปส่งตรงนี้ใช่ไหมอ่าโอเค ไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะโอเคครับผม เริ่มกันเลยครับทุกท่านครับไปนะครับผม เริ่มกันเลยเริ่มกันเลย let's go แวบ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ยังยังยังอันนี้ยัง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 เอาอันเอาแค่นั้นก่อน เขาบอกไปส่งที่หอดูดาวอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพ่วงไปส่งลูกค้ากันนะครับไปส่งลูกค้ากันนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไข่แม่งเอาพ่วงไปจอดไว้ข้างในวะเนี่ย อันนี้คือเป็นการทำภารกิจนะทุกคน อ้าว โอเคเรียบร้อย โอ้โหเท่านี้ก็เป็นดัมพ่วงแล้วเฮ้ยถ้าเป็นกระบะสูงนี่มันจะสวยเนาะท่านผู้ชม เนี่ยถ้าเป็นกระบะสูงสวยเลยนะเนาะ โอ้แล้วเป็น กระบะคู่ซะด้วยนะเนี่ยเฮ้ย ถ้าเป็นคอกสูงอะสวยเลย เดี๋ยวไปทางไหนได้วะ อืมผมว่าเราตรงไป ไปทางไหนดีวะไปทางไหนมันจะใกล้อ่ะทุกคน อ๋อผมว่าเราตรงไปดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเราเราลงน้ำรู้สึกว่ามันจะมันจะจมอ่ะเออกลัวจมอ่ะ ตรงไปตรงที่เราลงมาเมื่อกี้อ่ะ นี่เป็นไง โอ้โหลากพ่วงแล้วครับดีได้ลากพ่วงแล้วได้ลากแล้วว่าแต่ว่าข้างหลังมันมีอะไรวะทุกคน มันมีอะไรวะข้างหลังอ่ะ เนี่ยมันมีอะไรวะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเราต้องไปส่งลูกค้าท่านผู้ชมเนาะ เร่งหน่อยลุงเร่งหน่อย อู้หนักจริงนะเนี่ย หนักจริงครับหนักจริงหนักจริงอันนี้หนักจริงไม่ติงนังเลยครับผมเฮ้ยจ๊ะ แต่รถมันยังเคลื่อนได้อยู่ก็ยังโอเค โอเคเรามาทางนี้นะครับทุกคนครับ เอาละ ไม่รู้ว่าเราจะลากพ่วงขึ้นเนินไหวหรือเปล่านะครับสำหรับเนินนี้นะ เนินโหดเหมือนกันนะไม่ธรรมดานะเนินเนี่ย โอ้ยจมจมจมเฮ้ย เอาท่านผู้ชมจมอ่ะ มีล็อกลูกปะเนี่ยถอยก่อน เวแล้วไงชิบหายแล้ว มึงจะไปดึงอะไรลงอีก ช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยครับไอ ชิบหายแล้วต้นไม้ก็ขาดหมด เฮ้ยหิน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  ไม่ใช่นี่หว่า มันสู้แรงเอ่อเขาเรียกว่ามันสู้แรงเราไม่ไหวอ่ะท่านผู้ชม มันต้นไม้มันเล็กนิดเดียวเองอ่ะเอาไงดีวะเนี่ย มีรถมีรถอะไรอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าวะ ไม่มีเลยเหรอ อู้ถามจริงเธอซาร่าเออแต่ไม่มีรถเลยเหรอซาร่า ไม่มีรถอะไรอยู่ใกล้ๆเราเลยอ่ะทุกคนทุกคนครับโอ้ยตายแล้ว รถไถอยู่ไหนวะรถไถ รถไถเราอยู่ไหนอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยนี่ไงรถไถ มารถไถช่วยได้ทุกอย่างครับไป รถไถช่วยได้หมดครับผม รถไถช่วยได้ครับรถไถช่วยได้ไป ไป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  รถไถช่วยได้อยู่แล้ว ลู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 งานเร่งงานเร่ง ทำไมล้อหลังมันจะออกก่อนล้อหน้าตลอดเลยวะ ทำไมวะเนี่ย ลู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  ลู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 งานรีบงานรีบ เร็วเลยครับเร็วเลย โอ้ดูรอยมันไปไป แม่ ผมคิดว่าเราต้องได้มาลากขึ้นไอ้นี่อีกนะเนี่ย ได้ลากขึ้นเนินเนี่ยผมคิดว่านะอันนี้ผมเดานะผมว่าเราได้ลากแน่นอนนะผู้ชม นี่มานี่มานี่ ผมลากเอง โอ้โหเป็นโคตรชิวอะดูดิ โอ้ยดึงปืนปืนขึ้นเลยอะ รถไถผู้กู้ภัย โอเครถไถรออยู่นี่นะ เดี๋ยวถ้าขึ้นไม่ไหวยังไงเดี๋ยวเรียกนะ พี่ไถครับ ไปเดี๋ยวถ้าไม่ไหวยังไงเดี๋ยวเราเรียกเขาแล้วกันนะ มันมืดจังวะท่านผู้ชม ไปไปไป โอ้โหไหวปะเนี่ย แม่งแค่วิ่งธรรมดาแม่งยังยังยังจะไม่รอดแหล่รอดแหล่ไม่รอดแหล่อยู่แล้ว โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเราต้องใช้สลิงช่วยวะ แหมสลิงฝั่งนี้ไม่มีเลยวะเอาต้นนี้ก็ได้วะ ต้องดึงต้องใช้สลิงดึงไว้นะครับไม่งั้นนี่ กดเบรกมือก็ละเฮ้ยต้นข้างหน้ามันไม่มีเลยเหรอวะเนี่ย อุ้ยแต่มันแรงอยู่นะนี่ต้องใช้สลิงดึงดึงช่วยนะครับ ดึงช่วยหน่อย กูจะดึงต้นนี้โอ้ยหน่อยโอเคไม่เป็นไรมาได้แล้ว โอเค พูดถึงว่าแรงอยู่นะครับแต่ว่ามันมันไม่เร็วแค่นั้นเอง แรงแต่ไม่เร็วครับผม แรงดีไม่มีตกนะครับ ไม่ติดเนินแต่มาติดไม้นี่นะคุณพี่ ทำไมมันเป็นล้อล้อสองสองล้ออะเลี้ยวเลี้ยวสองล้อมันไม่เหมือนเมืองไทยอ่ะเมืองไทยมันล้อเดียวเองอ่ะ เนาะ โอ้อันตรายเนี่ย เป๋คว่ำได้นะท่านผู้ชม อุ้ยอันตรายชิบหายเลยว่ะ ต้องลงเบาๆเลยอ่ะ นั่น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 อันตรายมากอันตรายมาก อันตรายมากอันตรายมาก อุ้ยดีนะยังมาได้เนาะ อันตรายชิบหายเลย ทางแบบนี้ โอเคลงได้แล้วเว้ย ก็ยังดีกว่าทางไปโคนอะเนาะ โรงงานอะไรวะเนี่ยเหลือแปดร้อยเมตรนะครับผม ไปถึงแล้วแหละ ไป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 ท่านผู้ชมไป เร็ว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  Baby shark ชัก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  baby shark ดูขึ้นเนินนี้ไหวหรือเปล่านะ ดูนะ อือ อือ โอ้ไหลไหลเบรกเบรกมือเบรกมือเบรกมือ หาที่ดึงก่อนไหม ดึงหน่อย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  โอเคได้แล้ว อ่ะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เออตรงไปแล้วก็ เลี้ยวเออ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  อ่ะตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาเนาะ ใช่ปะ อ๋อโอเคตรงไปก่อนนะครับตรงไปก่อนอ่าตรงไปเลยตรงอย่างเดียวเลยครับ ตรงไปเข้าซอย อ่าเข้าป่าอุ้ย โอ้ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ โอ้ ตรงเลยนะครับมันจะเจอสี่แยกแล้วเราก็ตรงไปเลย ไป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  เอาละซิ่งแล้วทีนี้ เนี่ยเป็นสะพานด้วยนะครับ โอ้ ไปครับไปครับ อุ้ยอุ้ยอู้ทางข้างหน้าเป็นโคลนว่ะ ชิบหายรถรถคันนี้ไม่ถูกกับโคลนนะ ไปทางนี้ดีกว่าเว้ยออกซ้ายดีกว่าเว้ย เบยรถไปไปให้ลื่นลื่นลื่น อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหมยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอเค โอเคโอ้ย ขอบคุณพระเจ้าโอ้โหที่ทรงโปรดข้าโอ้โหข้างหน้านี่ไม่ไหว อย่านะ อย่านะ วาย อย่า ไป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 ลุง ไปดิลุง อู้อยู่ข้างหลังดิ ข้างหลังแบบนิ่งเปี้ยเลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ อืดเออ ไม่ได้ละ มันต้องหาที่ดึงว่ะ โอ้นี่ไงมีที่ดึงอยู่ อุ้ยขอบคุณพระเจ้า เอาอะไรวะเนี่ย ขอบคุณพระเจ้าอืดโอ้โหไปแล้ว อืดโอเค โอ้ดูดิ ขอบคุณพระเจ้า โอ้ดูโคนเลย ครึ่งล้อท่านผู้ชม เอาละเรามาถึง เอ่อ ป่าที่มีความแปลกแล้วครับผม โอเคเราใกล้จะถึงภารกิจเราแล้วนะแล้วนะครับ เหลืออีกไม่ไกลแล้ว อ่า โอ้ต้นไม้แปลกครับผม โอ้ย ขึ้นเนินก็อันตรายลงเนินก็อันตรายแม่ โอ้โหแล้วมาเจอหลุมอีกแล้วไม่มีต้นไม้สักต้น เฮ้ยออกซ้ายดีกว่าเว้ย ไปทางนี้ดีกว่าท่านผู้ชม แข็งแข็งแข็งตรงนี้แข็ง น้ำมันน้ำมันเหลือเยอะอยู่ ออกซ้ายเพราะว่าซ้ายมันมีต้นไม้นะครับ ขวาไม่มีต้นไม้เลยอ่ะ แม่งเอ้ยอยู่แล้วว่ะ โอ้โหอยู่แล้วว่ะ เอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหทางนี้ไม่มีคนเราโอ้โหเราน่าจะไปทางนี้ว่ะ อยู่แล้วท่านผู้ชมอยู่แล้วไม่ไม่ไหวว่ะ ต้องหารถมาดึงอ่ะ เรามีรถอะไรสักคันไหมอยู่แถวๆนี้ โอ้ยหนอเราไม่มีรถเลย ฝั่งนี้เป็นกังหันลมนะครับ ผมว่าเราเราน่าจะได้ทำภารกิจกังหันลมแน่นอนเลย รถรถไถถ้าเรารถไถมาน่าจะไกลมากๆอ่ะโอ้โหดูโคตรไกลเลย ลองลองลองดิ้นดิ้นดูนะครับ ลองแบบลองลองปลดดูไหมลองปลดดูไหม ลอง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 ไปแต่ตัวลองไปแต่ตัว เผื่อมันง่ายแล้วก็เดี๋ยวเอาเอาสลิงดึงเอา โอ้โหอยู่อ่ะท่านผู้ชม อ๋อดึงเออดึงดึงกูขยับสักนิดนึงก็ได้ไหม เออให้ให้มันขยับสักหน่อยนึง ดึงถอยก็ยังดีอ่ะ มันดีกว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะ ดีกว่าไม่มีอะไรเลยเอา อ๋อเออดีดีมันจะได้มีแรงเหยียบหน่อย โอเคโอเค ไม่ได้ต้องหารถมาดึงว่ะทุกคน โอ้โห เจอใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะทุกคนนะเจอใหม่ครับไม่ต้องหารถมาดึงว่ะ quest เราก็ส่งเสร็จแล้วสวัสดีครับ ไม่ไหว